ทำ Ulthera มาหลายที่แล้วแต่ยังไม่เห็นผลเกิดจากอะไรได้บ้าง หมอเพื่อนมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ หมอเพื่อนจาก RWC Clinic นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมคนไข้หลายท่านไปทำ Ulthera จากหลายที่ แล้วยังรู้สึกไม่เห็นผล ข้อแรกเลยนะคะ อันดับหนึ่งก็คือไปเจอเครื่องลอกเลียนแบบหรือเครื่องปลอมมาค่ะ สิ่งที่สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ก็คือราคาที่ถูกกว่าปกติค่ะ อย่างที่ 2จำนวนลายไม่เพียงพอค่ะ การที่ใช้จำนวนลายน้อยเกินไปทำให้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ค่ะ ผลลัพธ์ก็เลยเห็นผลไม่ชัดเจนค่ะ อย่างที่ 3 คือไม่ได้ยิงโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ ซึ่งทำให้เห็นผลลัพธ์ไม่ชัดเจน และนอกจากนี้อาจเกิดผลข้างเคียงต่างๆ ตามมาด้วยค่ะ ข้อ 4 ผลลัพธ์ยังออกฤทธิ์ไม่เต็มที่ค่ะ ผลลัพธ์ของ Ulthera จะเห็นผลเต็มที่ที่ประมาณ 60-90 วันค่ะ เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ใจเย็นๆนะคะ การยิง Ulthera ให้ได้ผลลัพธ์ดีนะคะ เราจะต้องเลือกใช้หัวพลังงานให้เหมาะสมกับความลึกค่ะ Ulthera มีทั้งหมด 3 หัวนะคะ หัวแรกหัว 4.5 มิลลิเมตรค่ะ หัวนี้เราจะใช้ยิงชั้น SMAS นะคะ เพื่อให้ยกกระชับใบหน้าขึ้นมาค่ะ โดยไม่ต้องผ่าตัด หัวที่ 2 หัว 3.0 มิลลิเมตรค่ะ หัวนี้จะเน้นที่ยกกระชับใบหน้านะคะ โดยเฉพาะบริเวณกรอบหน้า แล้วก็บริเวณทั่วใบหน้าได้เลยนะคะ สามารถใช้ยกหางคิ้วได้ด้วยค่ะ หัวสุดท้ายหัว 1.5 มิลลิเมตรเราจะใช้เพื่อกระตุ้นคุณภาพผิวชั้นบนค่ะ เพื่อทำให้รูขุมขนเล็กลง ริ้วรอยเล็กๆ ดูดีขึ้นค่ะ สรุปแล้วนะคะกว่า 90% มาจากไปเจอเครื่องปลอมมาค่ะ อย่าเพิ่งหมดใจไปกับ Ulthera นะคะ สามารถมาปรึกษาได้ที่ RWC Clinic ค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเรามีประสบการณ์ทำคนไข้ไปกว่า 20,000 เคสแล้วค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องแท้แน่นอนค่ะ จบลงไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับสาระดีๆ เกี่ยวกับ Ulthera นะคะ แล้วพบกับสาระดีๆกับหมอเพื่อนได้ใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนค่ะ